แต่ถ้าเกิดเรามาเทียบมิติตัวรถแล้วนะครับ เทียบกับ บี วาย ดี Dolphin เนี่ยจะพบว่าเจ้า Cloud ev คันนี้ยาวกว่า Dolphin ห้ามิลลิเมตรกว้างกว่า Dolphin แปดสิบมิลลิเมตรสูงกว่า Dolphin ห้าสิบห้ามิลลิเมตรแต่ถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบกับ Aion ut ก็จะพบว่าความยาวของ Cloud ev คันนี้ยาวกว่า UT ยี่สิบห้ามิลลิเมตรมีความกว้างเท่ากับ Aion ut ส่วนความสูงนั้นสูงกว่า UT เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตรส่วนระยะฐานล้อนะครับแน่นอนฮะ Aion ut นั้นมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่าทั้ง Dolphin แล้วก็ Cloud ev คันนี้อยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตรขณะที่เจ้า Wuling Cloud ev คันนี้ครับในประเทศจีนเองเนี่ยจะมีอยู่ สอง ระยะทางให้เลือกด้วยกันนะฮะได้แก่ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร แล้วก็ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ชุดแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นลิเธียมไอรอนฟอสเฟตขนาด สามสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวแล้วก็ ห้าสิบจุดหก กิโลวัตต์อาวซึ่งในประเทศจีนเองเนี่ยเขาจะเรียกรถคันนี้ว่า Baojun Cloud นั่นเองนะครับแต่แน่นอนฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันมีการเปิดตัวที่ประเทศอินโดนีเซียไปแล้วนะครับซึ่งระยะทางวิ่งได้เนี่ยของไอ้เจ้า Wuling Cloud ev คันนี้ในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร แล้วก็ ห้าร้อยห้า กิโลเมตร ซึ่งเราดูอย่างนี้ครับจะเห็นว่าเวอร์ชันเนี่ยในประเทศจีนเนี่ย Baojun Cloud คันนี้เนี่ยวิ่งได้น้อยกว่าเวอร์ชันในส่งออกตลาดต่างประเทศอย่างอินโดนีเซีย แต่ถ้าเกิดเอามาขายในประเทศไทยเราเองจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นเวอร์ชันอินโดนีเซียนะฮะที่เริ่มต้นวิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบ แล้วก็ไปถึง ห้าร้อยห้า กิโลเมตร และความสามารถในการชาร์จแบบ fast charge นะครับของไอ้เจ้า Baojun Cloud ในเวอร์ชันจีนเนี่ยจะสามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลา สามสิบ นาที